สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ขอนำเสนอเมนู ผัดเผ็ดปลาไหลครับ มาครับ ไปเฮ็ดกันเลยครับ นี่ครับ เราเตรียมไว้แล้วครับ วัตถุดิบของเรา มาเลยครับ เริ่มลงมือทำกันเลยครับ วัสดุเตรียมเรียบร้อยครับ ปลาไหล พริกไทย ใบมะกรูด ตะไคร้ พริกครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาหั่นปลาไหลก่อนนะครับ ให้เป็นตอนเป็นตอนนะครับ เป็นชิ้นนะครับ นี่ครับ หั่นไปเรื่อยๆครับ ตอนเล็กตอนใหญ่แล้วแต่ชอบครับ ผมชอบตอนพอดีครับ นี่ครับพี่น้อง หั่น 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 หั่นไปเรื่อยครับ เฮ็ดบ่หลายครับมื้อนี้ครับ เฮ็ดสามตัวพอ ยังกินบ่เบิด เฮ็ดหน่อยค่อยแซ่บ ท่านเพิ่นว่าครับ ปลาไหลก็ได้หลายอยู่ดอกมื้อนี้ เอาครับ หั่น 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 หั่นเลยครับ นี่ครับ สวยงามครับ ชิ้นปลาไหลครับ ปลาไหลนานะครับ จากนั้นเราก็มาเอาเกลือใส่ครับ ล้างคาวครับ ซอยเรา เอาเกลือซาว แล้วก็ล้างน้ำเปล่าครับ ล้างน้ำเกลือออกเนาะ จากนั้นเราก็มาตำพริกครับ เนี่ยครับ ซอยกันเฮ็ดครับ ก็แล้วเร็ว คนหนึ่งตำพริก คนหนึ่งก็เด็ดใบกะเพรา เด็ดใบมะกรูด ซอยรอถ่าครับ ต้องแซ่บแน่เลยครับ ตำ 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 ตำครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ ละเอียดเสร็จเรียบร้อยครับ น่าจะเผ็ดน่าดูครับ คนหั่นผักหั่นยังบ่เดียวเลยครับ หั่นกระชายใส่ด้วยครับ พริกไทยเม็ด พริกสด โอ้โห น่าจะจี๊ดจ๊าดน่าดูเลยครับนี่ครับ เผ็ดตายไม่เอาเรื่องครับ เรียบร้อยครับ วัตถุดิบของเราเตรียมเรียบร้อย ไปเลยครับผม ใบกะเพราก็เรียบร้อยครับ ไปผัดกันเลยครับ ไปผัดกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ไปผัดเลยทีนี้ นี่ครับ ใส่พริกแกงให้หอมๆเลยครับ คั่วให้หอมๆก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาปลาไหลใส่ ผัดพริกให้หอมครับ ผมบ่ได้เฮ็ดดอกหรอกครับ เมียผมเฮ็ด <laughs> ผมเป็นคนถ่ายกล้องเนาะ นี่ครับ ปลาไหลใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ สีสัน แค่นี้ก็หอมแล้วครับ ขนาดยังไม่ได้ปรุงเครื่องอะไรเลย นี่ครับ สีสันน่ากินมากเลย หาอยู่หากินตามท้องนาครับ ธรรมชาติบ้านเรา ดินแดนแห่งแดนอีสาน โอ้โห ของกินเยอะแยะครับ นี่ครับ ผงนัวใส่ลงไปเยอะๆ แซ่บครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะครับ น้ำปลา ผงชูรส รสดี แค่นั้นเลยครับ ซอส แค่นั้นนะครับ นี่ครับ น้ำมันหอยนิดนึงครับ สีสันให้น่าทานยิ่งขึ้นครับ โอ้ แต่แซ่บแท้พี่น้อง หอมหอม แค่นี้ยังหอมแล้วครับ แล้วก็ผัดครับ ผัดให้เข้ากัน แล้วก็รอให้ปลาไหลสุกสักนิดนึง แล้วเราก็เอาพวกใบกะเพรา ผักที่เราเตรียมไว้ครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ผักของเรา พร้อมแล้วครับ รอแล้วครับ ใบมะกรูด กระชาย พริกไทยเม็ด พริกขี้หนูซอย ใบกะเพราครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย เมนูของป่าครับ สุดยอดปลาก็ปลาไหลนะครับ พี่น้องเพิ่นว่า นี่ครับ ใบกะเพราใส่ไปครับ สีสันน่ากินมากครับ มาเด้อครับ ผู้ใดอยากมากินนำกัน ข้าวนำกัน แต่ว่าเฮ็ดบ่หลายดอก เฮ็ดจานเดียวครับ คันเฮ็ดหลายมันย้านกินบ่เบิดเนาะ นี่ครับ สีสันน่ากินมากครับ ผัดให้เข้ากันครับ ให้ผักสุกสักนิดนึง แล้วเราก็ตักออกครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับวันนี้ หาเองกินเองครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม